สวัสดีจ้าพี่น้อง บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้าป้าแอ๋วเด้อจ้า คลิปนี้หั้นสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผสมพันธุ์กันเนาะจ้า ไอ้พี่น้องบางคนนั่นเพิ่นก็สงสัยอยู่เนาะจ้า บ้านสวนฟาร์มหมูนี่เฮ็ดคอกปิดไว้เบิดบ่มีประตูพอหม้องเลย เฮ็ดจั่งใดเวลาผสมพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่า นี่เด้จ้านี่ ลุงเลาอั่นเอาเลื่อยมาตัดเฮ็ดเป็นช่องปล่องน้อยน้อยส่ำหลุมโตหมูนี่จ้ะ ส่ำหลุมโตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ ให้เพิ่นไปลอดหากัน เราแต่ปล่อยแล้วหว่างหั้นนี่พี่น้อง ลุงเลามาตัดหว่างหั้นนี่ ข้อยบ่ได้มาถ่ายตอนเลาตัด เบิ่งข้าวอยู่โรงสีให้เลาอยู่ นี่พ่อขาวเพิ่นลอดมาละ นี่พ่อพันธุ์ขาวห้องพ่อพันธุ์ขาวเพิ่นอยู่นี่ ห้องอีตัวแม่มันอยู่พู้น เพิ่นก็ลอดไปลอดมาหากันอยู่นี่ เนี่ยเริ่มมีอาการ อั่น เป็นสัดตั้งแต่มื้อวานนี่พี่น้อง มีอาการติดสัดแต่มื้อวานนี่ล่ะ แต่ว่าข้อยบ่ทันปล่อยเพิ่นหากันให้เพิ่นขึ้นคักคักก่อนคิดว่า นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง การปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้าผสมกันของบ้านสวนฟาร์มหมู ไอ้จากเฮ็ดคอกบ่มีประตูเนาะจ้ะ นี่ลุงเลาเจาะช่องนี่ ปล่อยพวกพ่อขาวกับแม่บุญช่วยเพิ่นอยู่นำกัน เราแต่ปล่อยแล้วหว่างหั้นนี่พี่น้อง เห็นเพิ่นมีอาการร้องอยู่เบิดมื้อ มื้อวานนี่ ก็เลยให้เพิ่นขึ้นคักคักก่อนจั่งสิปล่อยเพิ่นเข้าหากันว่า นี่ก็ยังมีการเล่นตัวอยู่เดะนี่ ยังพออยากให้เขาขึ้นข่มเพิ่นอยู่ สำหรับอาการ อั่น แม่หมู อั่น พร้อมผสมพันธุ์เนาะจ้ะพี่น้อง เคยเว้าลงในคลิปหั้น เฮ็ดคลิปลงแล้วล่ะ ตั้งแต่หลายเดือนก่อนนี่ คลิปนี้ก็สิขอเว้าอีกแหน่จักหน่อยสำหรับพี่น้องผู้ติดตามใหม่เนาะจ้ะ แล้วก็พี่น้องผู้บ่ทันรู้เนาะ อั่น อาการของไอ้แม่หมูพร้อมผสมพันธุ์เนาะจ้ะ ไอ้แนวที่ให้เราคนเลี้ยงหมูสังเกตก็คือ อั่น อั่น อวัยวะเพศเพิ่นนี่ก็สิมีการบวมแดงเนาะจ้ะพี่น้อง อั่น คือว่ามันบวมขึ้นผิดปกติจากธรรมดาธรรมชาติของเพิ่นเนาะจ้ะ แล้วบัดนี้อาการของเพิ่นก็คือ ไอ้สิกินอาหารน้อยลง หรือว่าแม่หมูบางตัวอาจจะบ่กินอาหารเลยเนาะจ้ะ แล้วก็มีอาการซึม คือหมูบ่ค่อยสบายนี่นะจ้ะ แล้วก็มีอาการกระวนกระวายหงุดหงิด เดินไปรอบรอบคอกเนาะจ้ะ บางตัวก็สิส่งเสียงร้องให้คนเลี้ยงหมูรำคาญเนาะจ้ะ บัดนี้ก็ไอ้มีการกัดไม้กัดข้างข้างคอกแหน่จ้ะ อาการของเพิ่น หรือว่าก็มีอีกวิธีหนึ่งสำหรับทดสอบเนาะจ้ะพี่น้องก็คืออั่นเอามือเรานี่ล่ะไปกดอั่นกลางหลังแม่หมูของเรานี่ถ้าเพิ่นพร้อมผสมพันธุ์นี่เพิ่นสิดันหลังเพิ่นให้มันโก่งขึ้นคือคันเบ็ดนี่เด้พี่น้อง อั่นถ้าเพิ่นมีอาการพร้อมผสมพันธุ์แล้วก็ยืนนิ่งๆเนาะจ้ะ อั่นบัดนี้ไอ้ระยะไอ้เวลาที่เพิ่นมีอาการอ่าติดสัดนี่ก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณสี่ถึงห้ามื้อเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็สิกลับมาเป็นอาการปกติบาดนี้ ถ้าพี่น้องบ่ทันได้ผสมพันธุ์ทันรอบนี้ก็ต้องรอไปอีกหั้นยี่สิบห้ามื้อเนาะจ้ะเพิ่นจะขึ้นอีกรอบหนึ่งนี่ระยะระยะเวลาของการไอ้มีอาการพร้อมผสมพันธุ์ของแม่หมูเนาะจ้ะรอบละยี่สิบห้ามื้อสิมีเทื่อหนึ่งบาดเวลาเป็นอาการแนวนี้ก็สิใช้เวลาอยู่สี่ถึงห้ามื้อพี่น้องก็อ่าอันนี้เอาจัดเวลาเอาจ้ะ ปล่อยเขาปล่อยเขาไปหากันมื้อนี้ก็บ่ทันพร้อมปานใดดอกนี่แต่ว่ามื้อวานนี่มีอาการอยู่ก็เลยให้ลุงเลาปล่อยปล่อยให้เพิ่นอยู่นำกันซะก่อนนี่ปล่อยเขาไปหากันแล้วก็ยังมีอาการเล่นโตอยู่บ่ยอมให้เขาขึ้นทับไปใกล้แหน่ก็ร้อง ให้เพิ่นขึ้นคักคักนี่ถ้าเพิ่นขึ้นคักคักนี่เขาเข้าใกล้ใกล้เพิ่นก็ยอมเด้พี่น้องยืนอยู่ซื่อซื่อให้เขาทับเลยแต่นี่ก็สิคือฮอดแต่สิเริ่มบ่จักนี่ก็ได้ฮอดแต่สิเริ่มมื้อวานนี่ล่ะคิดว่าเพราะว่าเพิ่นกินอาหารน้อยลงแล้วก็ค่ำวานนี้เพิ่นก็บ่กิน บัดนี้พอผสมติดแล้วพี่น้องก็สิเอาแม่พันธุ์มาไว้ห้องพ่อขาวนี่ล่ะห้องพ่อพ่อพันธุ์ขาวนี่เอาพ่อพันธุ์ขาวไว้ห้องนั้นรอสิไปเอาแม่ตุ้ยนุ้ยอั่นตัวอ้วนอ้วนน่ะพี่น้องตัวไอ้ท้องหลอกหั้นเอามาไว้ห้องใกล้ใกล้กันนี่ล่ะสิเอามาผสมกับพ่อขาวบัดนี้ เดี๋ยวผสมไอ้แม่บุญซอยติดแล้วคิวต่อไปก็เป็นของแม่ตุ้ยนุ้ยแล้วบัดนี้นี่ล่ะจ้ะพี่น้องหมูไอ้ตัวอ้วนนี่ไอ้ท้องหลอกนี่เลาะตั๋วให้ป้าแอ๋วกับลุงมานอนเฝ้าอยู่สองสามเทื่อก็บ่คลอดจักเทื่อ อั่นเดี๋ยวให้เขาสมตัวนั้นติดก่อนบัดนี้สิเอาเพิ่นหยับเข้าไปอยู่คอกใกล้ใกล้พ่อพันธุ์ขาวถึงคิวเพิ่นสิต้องผสมบัดนี้อาจ้ะคลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องถ่ายคลิปอั่นวิธีปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผสมพันธุ์ของบ้านสวนฟาร์มหมูให้พี่น้องเบิ่งอั่นว่าอั่นเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดคอกบ่มีประตูซะมาสิให้หมูอั่นผสมพันธุ์กันจั่งใดประตูปิดเปิดก็บ่มีเพิ่นว่าอั่นพี่น้องถามมาเนาะจ้ะก็เลยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนี่พอดีปล่อยพ่อขาวนี่พ่อพันธุ์ขาวกับแม่บุญซอยเพิ่นเข้าไปหากันนี่จ้ะก็เลยถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าบ่ทันได้ทับอยู่ดอกนี่ถ่ายพี่น้องเบิ่งก็ได้เพิ่นยังเล่นโตอยู่นี่ไปใกล้แหน่ก็บ่ได้ไปซูนแหน่ก็ร้องเห็นบ่หั้นเบิ่งอาการเพิ่นติล่ะพี่น้องผลสุดท้ายก็ยอมเขาคือเก่าเล่นโตไปพอปานนั้นล่ะตอนที่บ่ทันเปิดคอกหั้นนะกัดไม้อยากไปหาเขาพอเปิดคอกให้แล้วก็บ่ยอมให้เขาขึ้นทับหือเล่นโตคือแท้น้อ คันเพิ่นผสมกันติดนี่พี่น้องลูกเพิ่นนั่นมีสามสีพู้นเดะนี่พี่น้อง มีลายป่าสีขาว แล้วก็ลายป่าสีทอง แล้วก็ลายดำนะจ๊ะพี่น้อง เนี่ยสามสีพู้นลูกเพิ่นคันออกมานี่ เดี๋ยวพี่น้องจั่งท่าติดตามไปเรื่อยๆ ติดแล้วก็ต้องตั้งท้องไปอีกสามเดือนกว่าๆเนาะจ้ะ พู้นแหล้วจั่งสิคลอด ประมาณเดือนใดล่ะนี่กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกาพู้นพี่น้อง ยามหนาวพู้นลงเกี่ยวข้าวพู้นแหล้วเพิ่นจั่งสิออกนี่แม่บุญช่วยนี่ ถ้าติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายคลิปลงให้เบิ่งอยู่ดอกถ้าเพิ่นคลอดแล้วนี่ลูกเพิ่นมีสามสีพู้น อย่าลืมเด้อจ้าพี่น้อง ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าแอ๋วแหน่เด้อจ้า บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า